สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาทุกคน มาฟังประสบการณ์ สมเด็จวัดระฆังนะพิมพ์ตื้นนะ เนื้อสวยๆจัดๆนะ ก่อนจะฟังประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวผมพาดูเนื้อก่อนนะ ชมเนื้อ พระด้วยกันนะมา สวยงาม เนื้อ ขนมเข่งนะ หนึบนุ่ม เนื้อขนมเข่ง ถ้าเป็นพวกมวลสารก็คงจะแก่พวก กล้วยพวกข้าวก้นบาท แต่ก็ยังมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตอยู่นะ ที่เป็นพวก เกสรดอกไม้ ต่างๆนะ ที่ ท่านได้เก็บไว้ยามจะทำพระสมเด็จออกมาแจกแต่ละครั้งนะ ดูเนื้อก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ ดูหลังนิดนึงครับ พระองค์นี้ก็ผ่านซ่อมมานะ ประสบการณ์ตรงนะ ผมก็ได้มาแบบซ่อมๆแบบนี้แหละ ยังไม่กล้าไปเปลี่ยนเป็นเลี่ยมทองให้ท่านเลยนะว่าจะไปเลี่ยมทองกลัว พระจะสึกออกมาอีก ผมก็เลยได้แค่ รอให้ พลาสติกมันดู ร้าวๆกว่านี้ก่อนนะถึงจะ ไปทำใหม่ กลัวพระร้าวนะ เนี่ยพระเนื้อสวยๆนะ เนื้อขนมเข่ง ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะ พระองค์นี้ผมได้มาก็ประสบการณ์ดีนะผม ประสบการณ์ดีก็คือ ผมก็ได้ทำกับข้าวนะ ทำกับข้าวแล้วก็ได้หั่นหมูนะหมูสามชั้น พวกหนังหนาๆหั่นยากๆมีดคมๆก็ ทำกับข้าวกินปกติตอนเย็นก็ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ตัวเองต้องมาหั่นหอมหั่นอะไรเงี้ยมือตัวเองก็ใส่เข้าไป ซอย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  พอซอยไปได้สักพักหนึ่ง มีดเนี่ยคมมีดที่ว่าคมๆใช่ไหม เฉือนเข้าไปหลังเล็บ ตรงเนื้อนิ่มๆอ่อนๆตรงหลังเล็บขึ้นมาหมดนะ เราก็แป๊บเลยครับโอ้ คิดในใจแล้วว่าเลือดสาดแน่เลย พอไปดูเฮ้ยไม่มีเลือดสาดเว้ย ไม่เข้าเว้ย เราก็อนุโมทนาสาธุกับบารมีท่านนะ ท่านก็สำแดงฤทธิ์ประมาณนี้ครับ 2-3 ครั้ง เวลาทำกับข้าว เราก็เผลอเลยหรือว่ารีบเกินไปเงี้ย แต่ท่านก็ดูแลดีฮะ ไม่เข้าเนื้อ แต่ว่าแสบเหมือนเข้าแล้ว ความรู้สึกนี่เข้าแล้ว ถ้ามันเข้าจริงๆ ผมว่าเล็บคงหายครับ เพราะว่าปลายเล็บเราใช่ไหม มันก็บางๆฮะ ตรงบางๆตรงเนี้ย เนี่ยบนเล็บ บางๆมีด แต่มีดไม่เป็นไร คนก็ไม่เป็นไร ไม่เข้า แต่ความรู้สึกมันกินไปทั้งนิ้วแล้วข้างบน ก็บารมีสมเด็จท่านดูแลจริงๆนะ สำหรับวันนี้ก็เอาประสบการณ์สมเด็จท่านมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ บารมีสมเด็จโต พรหมรังสีจงปกปักรักษานะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ